สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวกล้อง vstarcam รุ่นใหม่นะครับผมเป็นรุ่นภายนอกกันน้ำได้นะครับตัวนี้เป็นความคมชัด มากที่สุดของ vstarcam ที่ทำรุ่นภายนอกออกมานะฮะรุ่นภายนอกของ vstarcam เนี่ยความคมชัดสูงที่สุดของตอนนี้ก็คือ 1296p หรือความคมชัด 3 ล้านพิกเซลนะครับแต่ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น CS52Q นะครับลงท้ายด้วย Q ต้องมี 4 ล้านแน่นอนนะฮะขนาดภาพ 1440p นะครับผมเป็นรุ่นแรกรุ่นใหม่นะครับที่มีความคมชัดมากที่สุดของกล้องภายนอกในตอนนี้นะฮะกล้องรุ่นนี้มี AI สามารถทำงานได้ที่ความคมชัด 4 ล้านเลยนะครับเป็นรุ่นแรกที่ vstarcam ทำออกมานะครับก่อนหน้านี้รุ่นที่ความคมชัด 3 ล้านเนี่ย AI จะสามารถทำงานได้แค่ 1080p เท่านั้นนะครับจะไม่สามารถทำงานที่ 3 ล้านได้นะครับตัวนี้เป็นตัวแรกที่ AI สามารถทำงานที่ความคมชัดสูงสุดได้ ลูกเล่นมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะ unbox มาให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวกล้องหน้าตาเป็นยังไงนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปโอเค นะฮะ เดี๋ยวผมจะ unbox ออกมาดูเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เขาให้คู่มือมาเหมือนเดิมเลยเป็นสมุดคู่มือเล่มสีฟ้านะครับ แล้วก็มี detail เกี่ยวกับวิธีการติดตั้ง แล้วก็มีอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคเดี๋ยว มาดูกันมีอะไรมาให้อีกนะครับ นี่เจ้าตัวกล้องนะครับ กล้องรุ่นนี้ นะครับหน้าตาคล้ายๆกับ กล้องรุ่นนี้หน้าตาจะเหมือนกับรุ่น CG52 เลย นะครับหน้าตาทุกอย่างเหมือนกับรุ่น CG52 กล้องใส่ซิมนะครับเหมือนกันทุกอย่างเลยมันก็จะมีกล่องเล็กแถมมาให้นะครับเป็นกล่องนี้นะฮะในกล่องนี้ก็จะมีขา จับกล้องนะครับขาจับกล้องก็จะเป็น ผมจะแกะออกมาให้ดู เทออกมาให้ดูเลยว่ามีอะไรมาให้บ้างนะฮะ ตัวขาจับเนี่ยก็จะเป็น พลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกแข็ง นะครับ พลาสติกแข็งทั้งตัวเลย นะครับ แล้วก็มีไขควงมาให้ นะครับ มีไขควงมาให้ มี ฝาปิดน่าจะเป็นฝาปิดรูน็อตตรงนี้ นะครับ นี่สองด้านเลย ฝาปิดรูนะฮะ โอเค แล้วก็มี ปลอกกันน้ำ อันนี้ปลอกกันน้ำนะครับ เสียบตรงปลายสายแลนนะครับ มีน็อตมาให้นะครับ น็อตแล้วก็จะมีน็อต ยึดกล้องมาให้ด้วย อยู่ในถุงสีเขียวอันนี้นะฮะ ที่สำคัญคือเขามีหกเหลี่ยมมาให้ด้วย เอาไว้ปรับมุมกล้องนะครับ ปรับทิศทางกล้อง แล้วก็ปรับมุมกล้องด้วย มีอะแดปเตอร์มาให้ มีสายแลนมาให้นะครับ ในตัวกล้องเนี่ยก็จะมีเสานะครับ เสาซึ่งเป็น เสา ใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆเลยนะฮะ ตัว body นะครับ ตัว body เป็น body เดียวกับรุ่น CG52 เลย นะครับ ผมจะให้ดูปลายสายนะครับ ปลายสายก็จะมีปุ่ม reset นะครับ มาอยู่ที่ปลายสายเลย แล้วก็มีช่องเสียบไฟเลี้ยง แล้วก็สายแลนนะครับผม รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีไฟ นะครับ ไฟ LED 2 ดวงเหมือนเดิมนะครับ ไฟ LED 2 ดวง ถ้าเปิดไฟแล้วเนี่ยกลางคืนจะเป็นภาพสีนะครับ แล้วก็มีไฟอินฟราเรดมาให้อีก 2 ดวงนะครับ ซึ่งเป็นไฟดวงใหญ่ ซึ่งเพียงพอนะครับ เพียงพอต่อการใช้งาน ไฟกลางคืนในอินฟราเรดดวงใหญ่เนี่ย สว่างมากนะครับ ทำให้ภาพกลางคืนเนี่ยชัดมากๆนะฮะ เรื่องกลางคืนเนี่ยชัดทั้งกลางวันกลางคืนแน่นอนนะฮะ ตัวนี้เป็นเลนส์ใหม่นะครับ เลนส์ความคมชัด 4 ล้านพิกเซลนะครับ รุ่นนี้ที่พิเศษกว่า ปกตินะครับ คือมีไฟไซเรนมาให้ด้วย ไฟสีแดงกับสีน้ำเงินนะฮะเขาเรียกไฟไซเรนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม มีไฟไซเรน มีไฟ LED แล้วก็มีอินฟราเรด อีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งกล้องตัวนี้มี Wi-Fi ในตัวนะครับ สามารถใช้งานได้ในพื้นที่ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะกล้องเนี่ยปล่อย Wi-Fi ได้นะครับ จะใช้งานได้แค่ในระยะ Wi-Fi กล้อง 20 เมตรนะครับ ถ้าใช้งานออฟไลน์เนี่ยจะใช้ได้แค่ 20 เมตร แต่ถ้าใช้งานออนไลน์หรือบ้านมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะดูได้ทั่วประเทศนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดลูกเล่นให้ดูว่าเจ้าตัวกล้องตัวนี้มีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ ผมจะข้ามวิธีการติดตั้งไปนะครับ ใครที่อยากดูวิธีติดตั้งนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้ากล้องตัวนี้มีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ผมเปิดความคมชัดสูงสุดเลยนะครับ ความคมชัดสูงสุด นี่นะฮะ ขนาดภาพก็จะเป็น 1440p ทันทีนะครับ แล้วนะครับ ตัวกล้องเนี่ย PAR สามารถทำงานได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปที่ตั้งค่าไปที่ AI นะครับ ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ เลือกเข้าไปดูว่ามันสามารถเลือก PIR ได้ไหมนี่นะครับ ด้านล่างเห็นไหมฮะ สามารถเปิดตรวจจับ PIR ได้นะครับ ในขณะที่รุ่นก่อนหน้านี้ทำไม่ได้นะครับ ลูกเล่นอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้ากล้องตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ตัวขวาสุดที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วมีวงกลมอยู่ตรงกลางนะครับ สี่เหลี่ยมมีวงกลมอยู่ตรงกลางก็คือไฟไซเรนนั่นเองนะครับผมจะลองเปิดดูเห็นไหมฮะ นี่ นะครับ มันจะเป็นไฟสีน้ำเงิน กับแดงกระพริบ นะครับ เป็นสีนี้เลยนะครับ อันนี้เขาเรียกไฟไซเรนนะครับผม ปิดไฟไซเรนไป ส่วนถัดมาก็คือเสียงไซเรนนะครับ อันนี้คือเสียงไซเรนนะครับ ถัดมาคือเสียงไซเรน อันต่อไปคือเปิดไฟหน้ากล้องนะครับ ไฟหน้ากล้องก็จะประมาณนี้เลย นะครับ ไฟหน้ากล้องปิดไฟหน้ากล้อง อันต่อไปคือการฟังเสียง จากตัวกล้องนะครับ รูปหูฟัง โอเค อันต่อไปก็คือรูปไมค์สามารถสนทนา two way ได้นะครับ วิธีการพูดก็กดค้างนะครับ กดค้าง เห็นไหมฮะ พอกดค้างเราก็พูดเลยที่ตัวกล้องได้เลยนะครับผม ส่วนอันถัดมารูปวิดีโอเนี่ยก็คือการถ่ายวิดีโอณขณะนั้นนะครับ ก็คือการบันทึกภาพลงมือถือเรานั่นเอง นะครับ เห็นไหมฮะ จะมีเวลาขึ้นอยู่ด้านบนขวา โอเค อันนี้คือการบันทึกภาพวิดีโอนะครับ กดอีกทีหนึ่งก็คือหยุดบันทึกนะครับ เขาจะบอกวิดีโอถูกบันทึกไว้ที่อัลบั้มนะครับ ในมือถือเรา อีกอันนึงนะครับ อันถัดไปก็คือถ่ายรูปหน้าจอ ภาพจะถูกบันทึกไว้ที่อัลบั้มเหมือนกันนะครับผม โอเค ลูกเล่นก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับเจ้าตัวกล้อง vstarcam CS52Q นะครับ หลังจากเราติดตั้งเสร็จนะครับผม เวลาเราติดตั้งกล้องเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องตรวจเช็คอะไรบ้างนะฮะ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วให้ไปที่ตั้งค่านะครับ รูปฟันเฟือง แล้วเลื่อนไปที่การตั้งค่าวิดีโอของบัตร TF นะครับ เข้าไปนะครับ ให้กด format card ด้วยนะครับ กล้องพวกนี้นะครับ เวลาเสียบเมมไปแล้วเนี่ย มันจะรู้จักเมมแค่ 32 จิกนะครับ 64 128 256 เนี่ย มันจะมองไม่เห็นเมมนะครับ ให้เราทำการ format เมมครั้งแรกก่อนนะครับ format แค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ แล้วก็กล้องก็จะทำการบันทึกตลอดเวลาหลังจากเรา format เสร็จ นะครับผม โอเค ลูกเล่นโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับผม มีส่วนไหนอีกไหมนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ กล้องตัวนี้รองรับ NVR ด้วยนะครับ ถ้าเราจะไปใช้กับ NVR เนี่ย เราต้องไปแก้ไขรหัสผ่านกล้องด้วยนะครับ ต้องไปเปิดตรงรหัสผ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่ารหัสผ่านธรรมดา ใส่รหัสผ่านใหม่เข้าไป เป็นอะไรก็ได้ 8 ตัวนะครับ ตัวเลข 8 ตัวนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ NVR เราก็ไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับ รหัสผ่านก็ปิดไป โอเค นะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่มีคนถามมาเยอะเลย คืออุปกรณ์ยอดนิยมคืออะไร เวลาเราเปิดเนี่ย เวลาเรามีกล้องหลายตัวนะครับ กล้องตัวนี้อยู่ข้างล่างสุดเลย นะครับ สมมุติว่ากล้องตัวนี้อยู่ข้างล่างสุดเลย แล้วมันเวลาติดตั้งเสร็จมันปิดอยู่นะครับ เราอยากให้กล้องตัวนี้ขึ้นไปอยู่ข้างบนสุด เราก็เปิดอุปกรณ์ยอดนิยมนะครับ กล้องตัวนี้ก็จะดีดจากข้างล่างนะครับ ดีดขึ้นไปอยู่ข้างบนสุดเลย โอเคนะครับ การตั้งค่าก็จะประมาณนี้ มีแค่นี้นะครับผม การตั้งค่าเบื้องต้น เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะเปิดภาพย้อนหลังให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพย้อนหลังว่าเจ้ากล้องตัวนี้ภาพจริงๆแล้วมันคมชัดขนาดไหน บอกเลยนะครับว่ากล้องตัวนี้เป็นกล้องที่ชัดมากที่สุดนะครับ ชัดจริงๆ ชัดมากนะ ซูมภาพเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเนี่ย ซูมภาพเข้าไปภาพไม่มีแตกนะครับ ภาพไม่แตกเลยนะครับผม เป็นรุ่นที่ความคมชัดสูงมากรุ่นหนึ่งเลยนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ